ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเรื่องของลุงพลนี่ยังไม่จบนะ
ค่ะ
คือมันมีคดีข้างเคียงแยกออกมาอีกนะฮะวันก่อนเนี่ยทางด้านผู้การแต้มจำได้ไหมผู้การแต้มเนี่ยเขาไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท
อืม
กับยูทูบเบอร์ที่เป็นแฟนคลับของลุงพลมาแล้ว
ค่ะ
แต่ผู้การแต้มไม่หยุดแค่แจ้งความวันนี้ผู้การแต้มไปกรมสรรพากรเลยขอให้กรมสรรพากรเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเรื่องการเสียภาษีของลุงพลป้าแตนเพราะว่าคุณมีรายได้มากมายนี่ถูกไหมตอนนั้นที่ช่วงที่ฮอตมากๆอย่างกับดาราแล้วก็บรรดายูทูบเบอร์ที่มาเกาะติดชีวิตป้าแตนลุงพลเนี่ยก็สร้างรายได้อีกมากมายเช่นเดียวกันดังนั้นขอให้สรรพากรตรวจสอบหน่อยเพราะผู้การแต้มบอกว่าทำแบบนี้มันเหมือนกับว่าคุณสร้างประโยชน์สร้างรายได้มาอยู่บนความเดือดร้อนของคนอื่นนะฮะวันนี้ทางด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่เรียกกันว่าผู้การแต้มเนี่ยนะครับไปที่กรมสรรพากรนะท่านก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ว่าคือตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่ขึ้นมาเนี่ยลุงพลป้าแตนเป็นผู้ต้องสงสัย
ค่ะ
แต่ว่ากลับได้รับความเห็นใจจากเหล่าแฟนคลับมอบทั้งเงินทองโอกาสต่างๆจนมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากเดิมอยู่บ้านหลังเล็กๆต่อมากลายเป็นมีทรัพย์สินมากกว่า4ล้านบาทขณะที่เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายก็ตามติดชีวิตลุงพลจนมีผู้ติดตามและสร้างรายได้เป็นจำนวนมากตลอด3ปีที่ผ่านมาก็เลยมองว่าในเมื่อมันเป็นการสร้างรายได้เนี่ยประชาชนคนไทยถ้ารายได้ถึงก็ต้องจ่ายภาษีถูกไหมฮะมันต้องมีภาษีเงินได้อะวันนี้จึงมาร้องกรมสรรพากรให้ตรวจสอบหน่อยว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขามีรายได้ได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วได้เสียภาษีให้กับรัฐอย่างถูกต้องหรือไม่จะได้เป็นกรณีตัวอย่างผู้การแต้มใช้คำว่าเป็นกรณีตัวอย่างสำหรับคนที่ใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของสังคมหรือจากความเดือดร้อนของผู้อื่นนำมาผลซึ่งผลประโยชน์และการสร้างรายได้ให้กับตัวเองโดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมและศีลธรรม แต่ทีนี้ครั้งนี้ที่มาเนี่ยนะครับผู้การแต้มยืนยันว่าไม่ใช่การแก้แค้นส่วนตัวนะครับเพราะว่าไปออกรายการวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ที่ไปพูดไปเนี่ยยืนยันว่าเป็นไปตามหลักการสืบสวนสอบสวนแล้วก็วิเคราะห์ตามคำพิพากษาของศาลไม่ได้ไปกล่าวหาลุงพลว่าลุงพลทำผิดลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูครับ
ผมจะทำให้เป็นเยี่ยงอย่าง กับยูทูบเบอร์ หรือคนที่ ใช้ประโยชน์ จากความ อ่อนแอของสังคมหรือความเดือดร้อนของสังคม แล้วเอารายได้และประโยชน์นั้นมาใช้ส่วนตัว โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมศีลธรรม ดังนั้นผมจะให้ทำเรื่องนี้ เพราะขณะนี้ยูทูบเบอร์บางคน ทำให้คนเลวเป็นคนดีได้ คนดีเป็นคนเลวได้ทำของปลอมมาเป็นของจริงมันเป็นแบรนด์เนมได้ดังนั้นสิ่งที่คุณได้ประโยชน์คุณต้องให้กับรัฐ
คือบางคนนะบอกว่าแจ้งสรรพากรน่ากลัวแจ้งตำรวจอีกนะแล้วเนี่ยผู้การแต้มบอกว่าแต่เรื่องแจ้งตำรวจก็จะมีอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์เพิ่มอีก2คนแล้วจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยลงข้อหาแบบต่างกรรมต่างวาระคือไลฟ์1ครั้งเท่ากับเป็น1กรรม1คดีเพราะฉะนั้นไลฟ์กี่ครั้งก็คูณกันเข้าไปสินะฮะแล้วย้ำนะครับว่าคนผิดต้องได้รับโทษและผู้การแต้มบอกไว้เลยว่าไม่รับกระเช้านะไม่รับคำขอโทษใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ